สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret เรื่อง Azure Legacy ปรัมปรามายาสีเงิน เมิ่งชวนและหลิวชีเย่กำลังจะมีลูก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนที่ 125 หนามเทวะ เจ็บจัง แต่เดิมทีห้องนี้เป็นห้องปิด บางทีนี่อาจจะเป็นลมปราณไหลเวียนก็เป็นไปได้รู้สึกได้ว่ามีสายลมกำลังพัดเข้ามาที่ร่างกายของข้า มันเลยทำให้ทั่วร่างกายของข้าเจ็บปวด นี่มันคือท่องราตรีเมื่อไปถึงระดับ3จิตเทวะของข้าจะสามารถแยกออกจากกายได้ ตามตำราระบุว่ากายเทวะนั้นแม้จะถูกสายลมพัดอย่างรุนแรง แต่ก็ยังคงสถิตหน้ากายเหมือนดั่งหิน ไม่แปลกใจเลยที่เมื่อใดจิตเทวะดั้งเดิมของข้านั้นขึ้นไปสู่ระดับที่สูงขึ้น มันก็จะสามารถปรากฏกายหยาบได้อย่างสมบูรณ์แบบ สุดยอดจริงๆ กลับมาที่ล่าง ฟู่จิตวิญญาณเทวะกลับสู่กายเนื้อ ห้วงทะเลวิญญาณเองก็ยังคงอยู่ข้างใน ค่อยรู้สึกปลอดภัยขึ้นมาหน่อย ตอนนี้จิตเทวะของข้านั้นยังคงอ่อนแออยู่ หากปล่อยไปข้างนอกคนเดียวไม่น่าจะปลอดภัยเท่าไหร่นัก ตั้งแต่ระดับ3เป็นต้นไป จิตเทวะจะค่อยๆพัฒนาความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ ในตำราลับกล่าวไว้ว่า แม้จะเศษเสี้ยวเดียวที่อ่อนแอ แต่เมื่อใดเมื่อไปถึงระดับ3แล้วนั้น จิตเทวะก็จะยังสามารถใช้พลังเข็นฆ่าสังหาร เทพอสูรสุริยันก็ย่อมได้ ในยามนี้ข้าสามารถฝึกฝนจิตเทวะเรื่องความลับพวกนั้นได้แล้ว เช่นนั้นก็ขอลองดูหน่อย มายาจิตเทวะจะต้องตระหนักแจ้งถึงห้วงทะเลวิญญาณก็จะสามารถฝึกฝนลมปราณของมันได้เช่นกัน ล้อมรวม นี่ก็คือศาสตราวุธจิตเทวะ หนามเทวะ ภายใน7วันเมิ่งชวนก็ยังคงฝึกฝนต่อไป จนกลั่นจิตของตัวเองกลายเป็นรูปศาสตราที่ถูกตราตรึงไว้อย่างสมบูรณ์เรียบร้อย ในคืนหลังวันที่7สำเร็จระยะ100 จั้งก็สามารถจัดการได้เพียงพอแล้ว1 จั้งเท่ากับ10 ฟุต เช้าวันรุ่งขึ้นต่อมา จงส่งจดหมายนี้ไปให้เขาหยวนชื่อที พอถึงยามนั้นเขาหยวนชื่อจะมอบยาโอสถให้แก่เจ้า และเจ้าจงนำกลับมาให้ข้าด้วย เจ้าแลกโอสถโลหิตเทวสมาน390 เม็ดเลยเหรอ เยอะไปแล้ว ฮึมข้าต้องการฝึกฝนให้ร่างกายของข้านั้นเหมาะสมเท่านั้นเอง วิชาลับนี่กินพลังงานเยอะไปหน่อยไหม หากจะใช้แค่ดูดซับลมปราณฟ้าดิน ก็คงต้องฝึกฝนเป็นเวลา10 กว่าปีถึงจะเห็นผล หากมีโอสถโลหิตสมานเทวะก็จะแตกต่างกันไปนะ ทุกๆวันฝึกฝน1 ชั่วโมงก็เท่ากับฝึกฝนมา1 ปี แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว นี่คือพลังกายเนื้อที่อยู่ในระดับ3ของชั้นรู้แจ้ง อีกอย่างหากฝึกฝนจนสำเร็จ กายเนื้อชั้นสูงก็จะเปรียบดังอาวุธวิเศษเลยเชียวแหละ แม้กระทั่งหัวก็จะไม่มีจุดบอดที่สำคัญอีกต่อไป แขนขาหักก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแล้วด้วย หากสามารถไปถึงหยดที่5เมื่อไหร่ ทุกๆ1เส้นผมก็จะยังคงสามารถฟื้นตัวได้ในช่วงเวลาแค่พริบตา สุดยอดจริงๆ อาชวนของข้านี่ร้ายกาจจริงๆเลยนะ งุยงุยแฮ่แฮ่เพียงแต่ข้าแค่จะใช้เครดิตในการแลกราวๆ3.9 ล้านได้ ถ้าหากเครดิตที่ไว้ใช้แลกไม่เพียงพอแล้วนั้น การฝึกฝนของข้าก็จะยิ่งยากเย็นกว่าเดิม เช่นนั้นทำไมไม่เริ่มลงมือต่อเสียล่ะอะพื้นที่ล้อมรอบที่ไหนสักแห่ง พวกเรามีอยู่5 คน แต่กลับประมาทจนพลาดพลั้งจนได้ ร้นหาที่ตายกันนักหรือเทพอสูรเอ๋ย พวกเจ้าโชคไม่ดีเอาเสียเลยมาเจอกับเผ่าห้าหมาป่าเจอตรัสเช่นนี้ได้ ดูเหมือนคงจะมาได้เท่านี้แล้วสินะ พวกเรายังมีวิชาเทพอสูรต้องห้ามอยู่ไม่ใช่หรือ จัดการพวกมันไปเลยเซ่ถูกต้อง ต่อให้ตายก็ต้องลากพวกมันไปด้วยนี่แหละเอ๊ะแย่ละสิ รีบถอยก่อน ออก แข็งแกร่ง ลมปราณนี่มัน ทุกคนพวกเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม โอ้ศิษย์พี่เมิ่งชวน ศิษย์พี่เมิ่งผู้ที่เลื่อนเป็นระดับเทพอสูรฟงโหชั้นแรก ศิษย์พี่เมิ่งเกรงว่าอีกไม่นานคงจะเป็นเทพอสูรฟงโหชั้นสมบูรณ์ได้แล้วแน่ๆพี่เมิ่งหากไม่ได้ท่านพวกเราคงไม่รอดแน่ ลูกเอ๋ยบิดาของพวกเจ้านั้นแข็งแกร่งจริงๆนะ เขาหยวนชื่อ เท่าที่ข้าทราบมาเผ่าอสูรจะปล่อยพวกอสูรฟ้าออกมา3ส่วนแต่ละส่วนถูกแบ่งเป็นบัญชาการระดับ3ราชาอสูร อะไรเนาะ แต่ในช่วง3 ปีมานี้เขายนชื่อมีแค่เทพอสูรฟงโหเพิ่มมาแค่2 คนเอง ยิ่งไปกว่านั้นยังเด็กอยู่เลยด้วยเป็นเช่นนี้ไม่ใช่ว่าจะสิ้นหวังแล้วหรอกหรือ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามตราบใดที่พวกเราตั้งความหวังเอาไว้ เด็กคนนั้นช่วยชีวิตนี่ก็จะทำได้อย่างแน่นอน เขตอันผิง โอ้ ทุกคนดูนั่น มันคือสองพี่น้องอสูรหิมะ โหเทพอสูรมาแล้วหรือ มาเลยก็ดี